สวัสดีค่ะ วันนี้ย่าพาเข้าครัว by Pantry Pat นำเสนอวิธีการทำพิซซ่าทาร์ตค่ะ สูตรนี้ทำง่ายมากๆเลยนะคะ จะทำรับประทานเองที่บ้าน หรือว่าทำขาย ก็ทำง่ายขายคล่อง รับรองว่าก้นไม่แฉะกรอบอร่อยแน่นอนค่ะเริ่มจากนะคะนำทาร์ตเนี่ยมาเรียงใส่ถาด เพื่อทำให้นุ่มก่อน ทิ้งไว้สัก สิบห้า นาทีถึง ยี่สิบ นาที ระหว่างนั้นเนี่ยเราก็วอร์มเตาอบอยู่ที่ สองร้อย องศาเซลเซียสนะคะ รอจนกว่าแป้งทาร์ตจะนุ่มดี หลังจากนั้นเนี่ยเราก็ใช้ส้อมจิ้มให้ทั่วทาร์ตนะคะ ไม่ใช่แค่ก้นอย่างเดียวนะคะ ไปจนถึงตัวขอบของตัวทาร์ตเลยทาร์ตเนี่ยจะได้ไม่ฟูเกินไปเวลาที่เรานำไปอบนะคะ เมื่อเราเจาะรูจนทั่วแล้วก็นำไปอบเวลา สิบห้าถึงยี่สิบ นาทีไฟบนล่างนะคะ อยู่ที่ สองร้อย องศาเซลเซียส เราจะอบจนตัวแป้งทาร์ตนะคะ แห้งแล้วก็ฟู แต่ไม่ถึงกับสีน้ำตาลเข้มนะคะ เพราะเดี๋ยวเราต้องอบอีกทีนึง เพื่อนๆสามารถใช้ซอสพิซซ่าสำเร็จรูปนะคะ ที่ซื้อจากแมคโคร ที่นิยมก็อาจจะมียี่ห้อคนอร์นะคะ หรือสามารถทำเองก็ได้ ตัวนี้เนี่ยแพทใช้เป็นซอสมะเขือเทศนะคะ สี่สิบ กรัม บวกกับซอสพริก สิบห้า กรัมนะคะ ใส่น้ำตาลประมาณ สาม กรัม แล้วก็เกลือนิดหน่อยนะคะ อยู่ที่ หนึ่ง กรัม ผสมจนกว่าเกลือและน้ำตาลละลายดี จากนั้นก็ใส่ออริกาโน่นะคะ ประมาณ หนึ่ง ครึ่งช้อนชานะคะ แล้วก็พริกไทยนิดหน่อยค่ะ ผสมทุกอย่างจนเข้ากันดี ก็จะได้ซอสพิซซ่าที่มีรสชาติถูกปากคนไทยแล้วนะคะต่อไปเรามาดูส่วนประกอบของทาร์ตพิซซ่ากันนะคะ แพทก็จะใช้พวกเบคอนไส้กรอกนะคะ แล้วก็จะเลือกใช้ผักที่เป็นหัวหอมใหญ่ มะเขือเทศหั่นเต๋า แล้วก็ข้าวโพดที่ให้รสหวานนั่นเองค่ะ เพื่อนๆก็สามารถเลือกวัตถุดิบนะคะ ที่ตนเองชอบใส่ลงไปได้เลยค่ะ พอทาร์ตเนี่ยอบเสร็จเรียบร้อยแล้ว เราก็สามารถใส่ซอสพิซซ่าลงไปได้นะคะ แพทใช้ประมาณ หนึ่ง ช้อนชา ทาให้ทั่วทาร์ตดีนะคะ เพื่อที่เวลาเนี่ยเรากัดลงไปเนี่ยจะได้รู้สึกถึงซอสพิซซ่าทุกคำ แต่ว่าไม่ควรจะเยอะเกินไปนะคะ ไม่งั้นเนี่ยมันจะรสจัดออกรสชาติเค็มหวานเกินไปค่ะ ทาซอสให้ทั่วหลังจากนั้นเนี่ยเพื่อนๆก็สามารถใส่ตัวเนื้อสัตว์หรือว่าผักที่ตัวเองชอบนะคะ วันนี้เนี่ยแพทก็จะทำสามรูปแบบนะคะ โดยจะใส่หอมใหญ่นะคะในชุดแรกก่อน สามอันแรกเนี่ยแพทก็จะใส่หอมใหญ่ลงไปนะคะ ตัวหอมใหญ่เนี่ยก็จะทำให้รสชาติของพิซซ่าเราเนี่ยหวานนะคะ แล้วก็ใส่ไส้กรอก ตรงนี้เนี่ยถ้าเพื่อนๆทำขายสามารถคิดรูปแบบของทาร์ตของเราเนี่ยได้ตามชอบนะคะ โดยเราสามารถผสมพวกผักหรือว่าของแห้งไว้ด้วยกันนะคะ ในชามได้ แล้วใช้ช้อนตักลงไปได้เลยค่ะ แต่ตรงนี้เนี่ยแพทค่อยๆใส่ให้ดูทีละชั้นว่าจะมีวัตถุดิบอะไรบ้างนะคะ โดยจะใส่สลับชั้นไปเรื่อยๆ ให้คนซื้อหรือว่าคนรับประทานเนี่ยสามารถเห็นวัตถุดิบทุกอย่างได้ชัดเจนดีค่ะ หรือเวลารับประทานเนี่ยจะรู้สึกถึงเนื้อสัมผัสของรสชาติเนื้อสัตว์และผักผสมกันไปในทุกคำค่ะ เสร็จแล้วนะคะ เราก็จะจบด้วยมอสซาเรลล่าชีสค่ะ ปิดหน้าไว้ให้ตัวชีสเนี่ยเวลาถูกอบจะเยิ้มนะคะ แล้วก็อบให้มีสีน้ำตาล จะมีความสวยงามน่ารับประทานดีค่ะ สองนะคะ แพทก็ยังเริ่มต้นที่หอมใหญ่ เพราะว่าชอบรสชาติของตัวหอมใหญ่นะคะ มันจะหวานดี ใส่เบคอนลงไปค่ะ หรือว่าแฮมก็ได้ ในช่องแรกเนี่ย แพทใส่เป็นผักก็คือหอมใหญ่กับมะเขือเทศ เพราะว่าเป็นพื้นฐานของพิซซ่านะคะ รสชาติจะหวานเปรี้ยวอร่อย ส่วนชั้นนี้เนี่ย แพทใส่เป็นข้าวโพดหวานค่ะ รสชาติก็จะเปรี้ยวหวานตัดกับตัวซอสพิซซ่าดีค่ะ ถ้าเพื่อนๆอยากให้หน้าทาร์ตสวยงามนะคะ ก็สามารถโรยซอสพิซซ่านิดหน่อยก่อนที่จะโรยชีสนะคะ เพื่อที่จะได้มีสีแดงเหลืองตัดกันดีเวลาอบค่ะ สุดท้ายนะคะ แพทก็จะใส่ข้าวโพด หอมใหญ่ แล้วก็ใส่เนื้อสัตว์นะคะ เป็นไส้กรอกและเบคอนเข้าไปด้วยกัน ก็ให้รสชาติที่หลากหลาย จบด้วยมะเขือเทศนะคะ หั่นเต๋านิดหน่อย โรยด้วยชีสค่ะ หลังจากนั้นเพื่อนๆก็สามารถนำไปเข้าเตาอบนะคะ ที่อุณหภูมิ สองร้อย องศาไฟบนล่าง สิบห้า นาทีค่ะ ก็จะได้แบบนี้เลย สุดท้ายนะคะ เราก็จะโรยผงออริกาโน่เพื่อความหอมนิดหน่อยค่ะ เสร็จแล้วค่ะ พิซซ่าทาร์ตของเรารับประกันความอร่อยแน่นอนค่ะ ถ้าเพื่อนๆทำแล้วชอบนะคะ อย่าลืมกลับมาติดตามที่ Channel ย่าพาเข้าครัว by Pantry Pat รับรองว่ามีอาหารอร่อยเด็ดๆ ให้เพื่อนๆติดตามอีกมากมายเลยค่ะ